สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสมุทุกคนเนาะ มื้อนี้ว่าสกลเดินทางมาฮอดพาพามไส้แล้วพี่น้องที่มันมีมอเตอร์ไซค์ทุ่งลาวเนาะ นี่เห็นเหรอเห็นเหรอโอ้โห แอนนั่นนั่นความสูงมึงดิ แต่แต่สิขึ้นไปจอมอยู่พุ่นเนาะพี่น้องจอมเทิงพุ่นตัวนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องตัวนี้บ่แม่นเนาะ ตัวนี้เป็นข้าวโซ่อยู่ข้างล่างได้ป่ะอยู่ อยู่ลุ่มเนาะ คันว่าภาษาลาวก็อยู่ลุ่มคันภาษาไทยก็อยู่ข้างล่าง ถ้าก็รอถ่าทีมงานตัวก็ลงจากรถบางหนึ่งเกียมพร้อมแล้วว่า พร้อมบ่ไปที่ขึ้นทำการพี่ เสื้อเลยบ่ โอ้ขึ้นไปเสื้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องบ้านสิขึ้นฮอดเด้อบ่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง กับครั้งแรกของบ่าวสกลครั้งที่ของของบ่าวสุก ครั้งแรกของหลายๆคน เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันพี่น้องเสียที่ไหนดีเนาะ เห็นหรอ
จ้าเงี้ย
มีแต่วิวนี่น่าจะขึ้นไปแบบป้ายฮะ โอ้ ที่เทิงมันเฮ็ดแต่คิงรถ เสียอย่างเดียวกล่องเขามันจุ่มมาละจอมหมาพา แล้วพี่น้องนี่โอ้สูง
พอแล้วเนาะพอเดียว
บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นเนาะบ่ทันได้ฮอดเนาะ กำลังรอถ่าทีมงานถ่าเกียมพร้อมหรือว่าหรือว่าจังได ถ่าเบิ่งนำกันเป็นไผว่าสิขึ้นแน่เนาะบ่เอ้ขึ้นบ่
คืน
มามันฮอดแต่มัน จุกขึ้นนี่มันสุด
แก่ตี้
เพื่อสิได้มาแนวนี้เนาะแม่นบ่ว่าเอ้
ย่างไป
นั่นบางทีรถก็เก่าอ่ะ
คือฉันคือแสง
อืม เอาทุ่งทุ่งทุ่งเยอะทุ่งวะ อ่า พอแล้วไปเมื่อ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ลงจังแล้วเนี่ยมาอุ้มลงแน่ตีบ อุ้มไอ้ลงแน่
ตัวโซ่ไทยยังมาค้ามาอุ้มมาสกุล
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่เทิงเนาะ พอกันอยู่เทิงหมดเนี่ย นี่โดด นี่พี่น้องตอนนี้กำลังย่างขึ้นเนาะอู้เบิ่งทางดิพ่อ สั่นไปสั่น เดี๋ยวเบิ่งเนาะ พวกที่พวกเพิ่นอยู่ที่ไว้หรือบ่เนาะ สิไปถือซ่าน้ำบาวสกลเนาะพี่น้องน้ำบาวสกลเคยปีนภูปีนผาเนาะไปเก็บกาแฟเด้ขึ้นภู ก็ยังไปหลายเนาะ ได้อยู่บ่
โอ้ยสบายแค่นี้
สบายวะ อย่าว่าไข่ได้มื้อแรง
นักกีฬาต้องแข็งแรงดี
อ่าบอซุปเซโน่หูจักทางอะเนาะ
ตามทางเลยนี่ตามทางเลย
มันเป็นสองแยก
นี่ต้นไทยภาคมั่งอ่ะ
ศาลาพัก
เบสระภาคกันนี่
ก็อีเมื่อยอู้ นี่หล่มว่ะ
สมาถอดหายใจแห้งเลย
พูดเมื่อยล่ะ
อันนี้เหรอเห็นนะพี่น้องเห็นแล้ว ค่าขึ้นพุทธซาพันกีบเนาะ ถ้าเป็นเงินยูโรกับประมาณอยู่หนึ่งหนึ่งเดือน เป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ สามสิบ
ถึงแนวแล้วเนาะ
สามสิบบาท ออกมาหอจังหวะเลย สาวไทยคือเมื่อยแห้งเลย ไม่อยู่วะ
ถ้าบนเพื่อลูปบ่ขึ้นแน่นี่
ฮะ
ถ้าบ่เพื่อลูปบ่ขึ้นแน่นี่
บอกกันมาไว้จิจิจูงขึ้น
เอาแต่ของให้หลอดเด้ออ้าย
โอ้ย สั่นสั่น ทางตันนะพี่น้องไอ้บัดนี้
อุ้ยแต่
เมื่อยละ บ่ได้เคยย่างเนี่ยจักเถื่อเนาะเป็นอะไรทิศเมื่อกี้ยังว่าย่างไทยหน้า
โอ้ยมันจะกล่าวสูงกล่าวใหญ่โพด
ก็ลงมาแล้ว ยังอีก ร้อยกิโล ร้อยเมตร
เดี๋ยวไปลงก่อน
ยับ
อ๋อ
ทาง เฮ้อ ฝรั่ง เพราะว่าตรงมาไปมันหอด ผาผามไส้ โอ้ย เห็นตอนเฮาย่างไทยหน้าจนเมื่อย ไทยได้นะเพียงเนาะ ใส่ โอ้ โอ้สั่นสั่น ฮัลโหลฮัลโหล เบิ่งคือเบิ่งเราเป็นผู้หญิงเรายังบ่เมื่อย เมื่อยบ่ครับ
ไม่
เมื่อย เมื่อย คนหลายบ่ครับอยู่
หลายอยู่
คนหลายอยู่ ยังอีกสองร้อยเมตร อะโปเฮลโลเฮลโล เฮ้ยตีบ่ไหวล่ะ เห็นผู้บ่าวเสื้อเมื่อยเป็นว่า <laughs> แม่นว่าตีบเดี๋ยวมองหน้าดีๆดิเออหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยค่ะ
หันหลังหันหลังเห็นไหม
งามแท้หลายหน้าผางามเลย อุ้ย ต้นเสื้อตีบเนี่ยปะ
โอ้ย
นั่งพักผ่อนก็ตีบ
มากันนะผมเมียก่อน เฮ้ยเนี่ย พี่แพท เซเว่นข้างหน้าค่ะ เร็วๆ ไปขอทานในสักคน
บ่สิตายเอาสองคนเมียแล้วนะ
ไปท่าเจ้า ป้า
โอ้เมื่อยหลายคันบ่ตดออกแล้วย่างบ่ขึ้น ตดจะจะตีบ
สั่นละแทะ ถึงมาหอเธอหรือไม่หาฟ้าหน้ามาดู
คุณลิง
Good morning.
ฮ่า
โอ้ยคอนก็ก็เก่งแท้ขึ้นมาหอเทิงเลย
ยังไงพี่มีเซเว่นอยู่ข้างหน้าครับ
เออเสือดีๆอยู่บ่
<laughs> เซเว่นพัก โอ้พี่น้องไอ้ภูเขาเนาะ ขันย้อนมาตั้งแต่หอดแล้วนี่ ทีมงานพวกไอ้น้องไทยเฮา อยู่รุมบ่ แล้วข้างในก็สิบเปอร์เซ็นต์มาสักคนเดี๋ยวนี้ สามร้อยกิโล สามร้อยเมตร เพื่อวิทย์ภูเขาตัวนี้มันหอด ขันสุดท้ายแล้วนี่ โอ้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย หาสิเมื่อยเนาะเศร้าโอ้โห ว่าอยากห้องดังๆเด้เนาะจักบาทจักบาทเนาะจักสิแห้งหอดแล้วพี่น้องเอ้ยหอดแล้วหอดแล้ว
ถอยก่อนไหมวิ่งไหม
โอ้ สมกับการย่างขึ้นมา คุ้มค่านี่พี่น้องสวยงามนี่ โอ้ วิวหลากหลายเลย สวยงามมากเลย ตอนยังเดืออยู่ ตอนนี้ยังเดืออยู่ หายไข่เลย
โอ้ย พอดีอ่ะสวง
ช่วงไข่เลย
ไม่มีโทรศัพท์ ไปจะไปกัน
มอไซค์อยู่ไหน
ตะโกนดังๆขาสั่นนั่น สมาบนะเพื่อ อืมทางถนนเนาะ ภูเขาสวยมากเลย เปรียบเปรียบเสมือนว่ามาขี่เครื่องบินได้ว่าขี่ยนต์ได้นะ อืมแบบนี้มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
แหน่บ่ตอนบ่มีคนเลยบ่ถ่าย ตอนตอนบ่มีคนเลยบ่ถ่าย
บ่อีวะนี่เนาะ มันกระจัดนี่คือเรียนไว้ <laughs> เงี้ยเงี้ยเงี้ย
สูงกว่านี้ก็ปีนมาแหละ ตัดเข้ามาสูงกว่านี้อีก
กระตกกันเขาเศร้าอะไรยังวะเริ่มคมอยู่ด้าวนะ
นี่
ด้าวไต่ยัง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะ คนเข้ามาหอดแล้วฮับโปจ้า มาบ้าว่าพี่สัน
ฮะ
มาบ้าว่าสัน
เบาๆ
ไล่คืออะไรเนาะ
เป็นอะไร
เบิดเลยดิดเหล่าดิดเบียร์สะสมมาหลาย
บอก ครีมครีมทา
กินกินท่าไหน
ครีมทาหนาหมดเลย
เป็นจังได ไม่ยัง เมื่อคำคำจึงต้องเมื่อซะ โอ้ยที่บรรยากาศคือว่าโอเคเนาะ เหมาะสมจะเมื่อยขึ้นมาเนาะ
มามาตอนหอน
พักผ่อนก่อนพี่น้องเดี๋ยวจัง ถ่ายรูปอยู่มอไซค์เนาะ ขอดูน้องอะไร
บอกให้อ้ายแล้ว
เอินโบโบโบ
เออน้องหันเออน้องหัน
ฮะ
โบ
หืม
ไอ้พลัง
เอาพี่
ไอ้พลัง
อ้ายอ้าย
ชายโบโบโบ
อ้ายอ้าย
จะไปเยี่ยนมานะ
จะถ่ายส่งเคยให้อ้ายเด้อ
พี่ชายเรียกว่าโบ
อ้าย จะใส่เสื้อโคลัมเบียหั่นนะ แล้วเข้าใจเนาะ <laughs> จะว่ากูฟังเล่าออกเลยว่ะ เป็นบ่ายยังหามึง
เอ้ยแอบเงินหน่อยเนาะ
ไอ้ส่งไปนี่ได้
มาใช้
สองสาม
อ่า
หนึ่งสอง
ตอนนี้ทีมงานเท่ากับต่อคิวกันหาถ่ายรูป
โอเค
ไป
สวย
ผมผมขอก่อนนะครับ ขอออกก่อนเด้อลงก่อนเด้อ
ลงแล้วบ่
เขาไปได้แล้วล่ะเจ้าคือบ่ไปของเขา
โอ้
ถ่ายนั่นนี่ท่งนี่
โอเค
เอ้พี่น้องตอนนี้เรากำลังสิเดินทางลงเนาะ
โอ้ยถ่ายเยอะเลยสิ
จึงดี
พักก่อนให้แพงถ่ายให้
ไม่ไม่ไม่เป็น
ๆอ้าว
ปิดทางปิดทาง
ไม่เอาเอาตามมุมกล้องไงพี่
หนึ่งสองสาม
ตามมุมกล้องเลยตามมุมภูเขา
เสียวเวอ
หนึ่งสองสาม
ร์ จะถ่ายแบบนี้บ้าง
เดี๋ยวเดินทางลงก่อน
มีฟิลเตอร์ไหม
สวยสวยสวยระวังถือก้อนหินเด้อ ยืนอยู่หันเด้อ
แกไม่ดูท่านั่งเราเลย
ได้ปะ
เดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งบ่
ขึ้นคนคนคนขึ้นคนลงผู้ที่ซ้ำกันพี่น้อง แบบ ผู้ใดมามุ่งได้ก็ขึ้นเนาะ พวกเกตเจ้าของนี่ต้องสิได้ทุนได้เงินได้ คนหนึ่งสามพันกีบ อืม อืมคนขึ้นได้เนาะ
弟弟小心。
โอ้
เจนคือข่อยว่า สองคน
เห็นอยู่ ไปมาหน่อยหน่อยตัวนี้เฮ้ย
โอ้ย
妹妹给我上！妹妹给我上！
เราเอคือเดียวดีแต่ว่า
好嘞，背他上去。
<laughs> มาหน่อยหน่อยตัวนี้หันไปหัน พอได้บักดา ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่รุมพุ่นเนาะ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ลงมาหอดแล้วเนาะ ผู้ใดมาเขตนี้บ่ขึ้นไป โอ้หอดที่หนึ่งเลย แต่แต่ลงมาบริษัทสูงอ่ะพี่เกมลงมา
ใช้เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงเหรอ
ครึ่งชั่วโมง พาน้ำซะพี่น้องเอ้ยคันไปมาบ่มาแล้วบ่ขึ้นถือว่ามาบ่หอด มาบ่หอดฟ้าน้ำใส โอ้ ลงมาก่อนนะคนไป หมดแล้ว เนาะหลังจากมาตะดิน พาพามใช่เนาะมาต่อบุริกุลบุริกุลสอง หมองแดงทองเที่ยว คนอาบน้ำนะ มา มาฟ้า ส่วนส่วนนายส่วนแถวบางเบี้ยง เมืองเพื่องหนาฟ้าลายดีนะ แบบสวยงามอู้หุ่นเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งซาลาเปาก่อนพี่น้อง
โอ้ยสิไปเบิ่งซาลาเปาว่าติ
พาเอาเอมามาอาหารหัวอาหารตายก่อน อาหารพี่น้องมาอาบแดดก่อน โอ้ ว้าวเอ ไป โอ้ยมากเลยเนี่ยเนาะ
ไป
ก็มากแบบเขากับบ่เคยเห็นเคยยังกับที่ต่างหยอกกันพี่น้องเอ้ยมัน บ่ น่ามากันเนาะนี่มองเขาโหลดน้ำเนาะ
นี่บอก
เออ
เออ นี่ขี่ชดิกนี่โอ้น้องนี่
อืมไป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 
กูมาหาหมาโหด มียาได้เหาะนี่ นี่นี่
โดดด้วยอ้ายโดดด้วยโดดด้วยด้วยโดดด้วยด้วย
ให้อยู่ใช่ตอน
บริกุลสอง
โมเลกุลสอง
โดดด้วยด้วย
เขาบริเวณเขาจักเลย
อ้ายโดดด้วยอ้าย
ไง หอไฟไว้ก่อนนี่
เซฟตี้
ว่ามันดีว่ะ
งามงาม โดดโดดอ้ายโดดโดด อ้ายโดดโดดอ้าย โอ้แบบปัดปัดห้าวห้าวพยาคาพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นไปจากหลายจากดำเนาะ ก็บ่ว่ากันนี่เนาะนี่ว่าสิคนมาตายเบิ่ง โดดโดดด้วยโดด ตึ้ม มันบ่แล่น แล้วก็มาเบิ่งที่งานเนาะ เสียค่าข่าวไว้พี่น้องสามพันกีบเนาะ ราคาสำคัญครับต้องไปปีนผาน้ำใส เซฟตี้ตัวเองด้วยนะครับ นี่ โอ้ครับอันนี้งามดีนะ น้ำคือใสแต่ว่าน้ำ โอ้น้ำจนใสจนใสจนเดียวเห็น
Again, please give.
มาเอบ่มาเด้อนางเผาอยู่หั่นเด้อ น้ำคือใส่แต่น้ำเนาะ
ปลาก็จะตัวใหญ่
เห็นบ่ โอ้ ป้าน้ำเขียวจัง มาสูงสิไปโดดบ่ฮะ ป้าเย็นเป็นเย็นช่วงอาบน้ำ มาสุกสิลงไปดินบ่ฮะ
ที่เล่นน้ำกัน
ป้าเย็นเป็นเย็น
อ้าวมาหอดมันกระดิ่งแต่ว่า
แม่นบ่
เออ ที่เล่นน้ำกันจังม่วน
จักบาท
เล่นคนเดียวมันก็บ่ม่วนเด้จะให้คนโหลดผู้เดียว
เออ
ที่
ใช่ป่ะ
นี่ปลาตัวใหญ่
นั่นน่ะ
เออ
การ์ดโลดพอได้ขี้ข้ายนั่นหรอก
บ่หนาวเหรอแบบมึงโดดมันมันมันอันนี้ เคยลงเหรอ
ไปพายเรือพุ่นนะ
ใช่ใช่ใช่
มื้อแรกเขาก็จังพาย
ว่า
เออ
นี่บ่หวังจะมาโหลดฮะขึ้นโหลดแบบไอ้ฝรั่งอยู่เนาะ
เออ
มันคือสูงแต่บ่อยากข้อหักไว้สุกลงมา
เขากูเปิดน้ำ
ตีน <laughs> กระโดดเอาขาลงมา
อืม
รถใส่นะมันสิรถสิฮีใส่คอหัก
อืม ไป ไปดินน้ำกันมันจังม่วน
ไปไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่องอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอยู่นี่ขออยู่น้ำบ่ให้เป็นปีงอยู่สักทีไว้เดือดก็สนาเป็นคนก็ตุ๊ตุ๊ตุ๊
นี่ทุกคนตอนนี้ก็สิลงอาบน้ำแบบต่างประเทศเนาะแบบแบบไอ้ฝรั่งเนาะ
ต่างดาว เฮ้ยอยู่บ้านเขาเองเนาะ
เออ
มีปีงกูจัก
ขาวขาวอู้บ่มีที่มีแต่ป่าเลย
ปีงยักษ์สิมิ
โอ้เราแวดมาเนาะ
ให้หูนะอ่ะ
เลือกว่าว่าชุกมันเลือกจะอยู่ไส
เอาแบบรอไปเอกเกาหลีเด้อ
เออเอาเอา
เอาแว่นไว้นะตีไป
ที่กงยูนี่
เป็นแน่ไหน
ข้างหลังที่กงยูข้างหลังที่กงยูดีเดียว
เขาจะมาเลย หูว่าสะกดก็ดีเลยไปไปโดดไป
ไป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 
ไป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 
มึงข้างหลังที่กงยูข้างหน้า
ไปให้กูได้อ่ะเอาแบบรอๆเด้อ
โอ้น้ำสมาอุ่นเถอะปะ
หัวหัก
คุณเนาะ
มาทุกข้อหัก ไอ้คนขึ้นมาละที่กบ
ไปว่าซุก ว่าคนเบื้องหลังหัวเขาเลยเหรอ
ฮัลโหล
เฮลโล
สบายดี
แก้ขอไปไอ้ก้น
ข่อยว่าวังละล่างกงอยู่อาบน้ำ
บ๊ายบาย
ไอ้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 ยังเกาะ
บ๊ายบาย
ไอ้สักคนโอ้ยไอ้สัก
Thank you thank you
ไอ้สักคนถือมาบ้านยังไพ่บูน
ฮะ ขวยมึง
ไอ้สักคนถือมาไพ่บูน
อ่ามึงถ่ายหูกูอยู่เทิงเด้อซูมจุดหาเด้อ
ไม่นานลูกศิษย์วะ
เอ้ยมึงผมก็เก็บคนเดียวมึงคนเสีย
ไอ้จุ๊กไอ้หูเล่นยังไอ้จุ๊ก
เอาไอ้เกียรติเอาไปใส่ ตัวนอนอยู่หุ่นเอาแล้วเซลล์เฉยตัวนอนมึงหัน
แม่เอง
เออแม่
ถ่ายดูนะ
แม่บอก
ถ่ายเล่นหาเด้ออ่ะ
ถ่ายคลิปก่อนเขาเห็นแต่ไม่เห็นหาช่องเพิ่น
แม่นบ่ เอ้ผมเด้อผมเก็บได้ผมเก็บได้
แม่นมาจาก
เพิ่นหา ว่าหาหยังเพิ่นมาหาทองเพิ่นเฮ็ดวางไว้ เพิ่นขาอ่างแล้วเพิ่นวางไว้
แค่โดดอยู่วะ
เด้อพี่น้องของ
แค่นี้ว่าจะ
แม่ท้องเพิ่นบ่ได้อ่ะ
อินเดีย
แม่นบ่ค่ะคอยละคิดว่าท้อง
มันคือสูงเถอะวะ เขาว่าจะเอาไปขายอยู่
ทองละจ้าได้
ของมันก็ว่า
ขอบเจอเด้อ ตัดอ้างเราหมดกะเงินดี
มันเหี่ยยิ้มหนัก
จะปวด
ก็จะปดบ้างไว้ แล้วหลง
โอ้เจ้าหาท้องยา
แบบไหน
โอ้จะตัก
ก็ตักขยะ
ถ้ามันเหลือ
มีไอ้อะไรแล้วเก็บไปไอ้นาโลค่ะกงอยู่ ยูทูบเบอร์เศร้าล่า
โอ้มือนี่ครับเป็นคนเมืองดี
เราเห็น
สีเดาร้าย
ดูตีมันเฮิงล่ะนี่
ผู้ถาทายกันหาอยู่วะ เอาวันทู
พอสักก้อนห้องห้อง
เออห้องหาผัวซะก่อน
เอาเอาเอา หนึ่งสองสาม
ผัวผัวผัวนี่ที่ล่ะ
ได้ได้ไอ้ซุกโอ้จะมาบอก
ได้หรอ
เออ
ก็ขึ้นมาถ่ายอยู่นี่มันกูล่มไป
โรตี้ มาโหลดโหลดโหลดเรื่อง
โดดได้ก้น
โดดก้นเขาใหญ่
ผาหนามไช
โอ้ยอย่าเป็นไม่ไงไหนฟ้องแต่อยู่บ่
เป็นภาษาลาวภาษาลาวภาษาไทยเด้อ
บ่ตาม
ไม่ไงบ่หวะโหลดทักคู่ให้บุญ
แม่นแม่น
อ้าววันทูโอ้ยจับ
ยา
จับมือกันโหลด
เมื่อยเด้อเด้อ
เออตั้ง
ยังไงผู้ขึ้นมาเด็
ขี่
ไปไปจะโดดก็จะโดดก็ อะไรเด้อ เล่นสองก็ได้
สาม สองหนึ่ง
ไป
สวัสดีครับ
โอเค
จะได้เจ็บผู้โลกไว้เสียงหนังผู้โลก
จะบอกแค่ไปชุบ
ไอ้ก็บอกข้าวตกน้ำ เว้ยเว้ยตายแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สรุปลอยขึ้นมาขึ้นผู้ให้คนที่โดดน้ำเก่งเลย
ไอ้คนผู้
หาไม่กี่ผู้
คนจับ
นี่พี่น้องตอนนี้ก็คืนแล้วเนาะ เบิ่งคนมาเบิ่งเขาได้หลาย เขามาเบิ่งคนผู้เดียวนี่เลย
โนแมน
เขาบอกอุ้ยลาวลาวได้เขาบอก
เขาก็อยู่ละเอา
บ้าซุกโกงมึงนี่ร้อยหนังแข่งกัน
เย้ ไป
ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายเครื่องกันพี่น้องเดี๋ยวจะไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวผมพาพี่ไป ได้ได้ นุกบัวชมที่ต้องพูด อ่าคลิปนี้เขาจะได้จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ฝากทุกคนนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเห็นคลิปต่อๆไปนะพี่น้องม่วนหลายเนาะ ประเทศลาวเรา แต่เห็นเลยสุดยอดเนาะประเทศลาว ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่หมองกินข้าว